สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy จากปกคลิปครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันพอสมควรแล้วถึงข่าวของภาพยนตร์เรื่อง Morbius ที่ถูกเลื่อนฉายออกไปจากกำหนดเดิมนั่นเองครับแน่นอนครับว่ามันค่อนข้างที่จะมีประเด็นหลายๆอย่างที่น่าพูดน่าคิดพอสมควรเลยจนมีแฟนๆหลายๆคนออกมาทวิตถึงการเลื่อนหนังครั้งนี้และมันจะมีอะไรแอบแฝงกว่าเนื้อข่าวที่ออกมาหรือเปล่าก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยแล้วก็ขอขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้อาจจะมีการเปิดเผยเรื่องราวในภาพยนตร์ Spider-Man No Way Home ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ชมข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับ เริ่มกันกับเนื้อข่าวเลยครับ โดยทางโซนี่ได้ออกมาประกาศเลื่อนฉายภาพยนตร์เรื่อง Morbius จากกำหนดฉายเดิมล่าสุดที่จะเข้าฉายในช่วงสิ้นเดือนนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ซึ่งก็ได้ย้ายไปเป็นวันที่ หนึ่ง เมษายนของปีนี้นั่นเองครับ โดยทางค่ายระบุว่าเหตุผลที่ต้องเลื่อนออกไปเป็นเพราะโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนที่เริ่มระบาดในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งทางค่ายเองก็น่าจะจับสัญญาณได้จากมาตรการของหลายๆประเทศที่เริ่มจะยกการ์ดขึ้นป้องกันการระบาดครั้งใหม่แล้ว ซึ่งเอาจริงๆผมเองก็ไม่ค่อยทราบมากนะครับว่าโอไมครอนเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหน แต่คนรอบๆตัวผมที่เป็นเภสัชเป็นพยาบาล เขาว่ากันว่าท้ายที่สุดโอไมครอนจะกลายเป็นแค่โรคประจำท้องถิ่นเท่านั้น อาจจะไม่ได้ฆ่าชีวิตเหมือนกับการระบาดในช่วงแรกๆ และส่วนอีกเหตุผลหนึ่งครับที่ทางโซนี่ได้ระบุเอาไว้ถึงการเลื่อนหนังออกไป นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเลี่ยงการแข่งขันกับหนังของตัวเองที่กำลังไต่ระดับทำรายได้ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างภาพยนตร์ Spider-Man No Way Home นั่นเองครับ ที่สร้างปรากฏการณ์คนดูท่วมโรงอีกครั้งตั้งแต่มีโควิดมา ถ้าเกิดว่า Morbius เข้าฉายในช่วงนี้อาจจะเป็นการแย่งรายได้กันเกิดขึ้น ก็เป็นไปได้ครับ สองเหตุผลนี้ครับที่ทางค่ายได้ให้เอาไว้ ซึ่งก็โอเคครับเข้าใจได้การเลื่อนฉายครั้งนี้ครับ นับว่าเป็นครั้งที่ เจ็ด แล้ว จริงๆเราจะได้ดูหนังเรื่องนี้ ตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ สอง ปีแล้ว ที่หนังเรื่องนี้ถูกเลื่อนฉายออกมา จากความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ประเด็นเรื่องของการแย่งรายได้ ผมว่าไม่ค่อยจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนัก เพราะณปัจจุบันนี้อัปเดตรายได้ล่าสุดของ No Way Home ในวันที่ หก มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านดอลลาร์ เพิ่มมาจากเมื่อวานนี้เพียงแค่ หก ล้านดอลลาร์เท่านั้น หลังจากที่เข้าฉายมา สิบเก้า วัน นั่นหมายความว่าเริ่มทำรายได้น้อยลงเรื่อยๆแล้ว ถ้ามองว่า Morbius จะแย่งรายได้ในอีก ยี่สิบ วันข้างหน้า ตามกำหนดฉายเดิม คาดว่าจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญมากนักครับ ถึงตอนนั้นคนดูอาจจะได้ดู No Way Home ไปหมดแล้วนั่นเอง ส่วนเรื่องของโอไมครอน อันนี้ผมเองก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ขนาด No Way Home ก็ยังเข้าฉายได้เลย และอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะหยิบมาพูด ก่อนที่จะไปเข้าทฤษฎีมโนของผม นั่นก็คือช่วงต้นปีแบบนี้ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ถือว่าเป็นช่วง low season พอสมควรครับไม่ค่อยจะมีหนังดีระดับบล็อกบัสเตอร์เข้ามาอยู่ในช่วงไตรมาสแรกของปีสักเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวหนังมีรายได้น้อยตามมาด้วยโซนี่เลยต้องเก็บ Morbius เอาไว้ปรับกลยุทธ์ใหม่ไว้ไปใส่กันในวัน April Fool Day ที่จะเอาอะไรมาแกล้งเราก็ยังไม่รู้ทีนี้เรามาว่าเรื่องของทฤษฎีมโนของผมกันบ้างครับเริ่มกันกับแหล่งข่าวของทาง Comic Book เลยครับที่ได้ลงบทความเอาไว้ถึงการเรียกร้องของแฟนๆว่าถ้าเลื่อนหนังออกไปแล้วก็ช่วยเพิ่ม Andrew Garfield ไว้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ทีจะใส่มาเป็นแบบ end credit ก็ได้อารมณ์เหมือนใน No Way Home ที่เดินงงๆอยู่ในซอยแบบนั้นก็ได้ครับซึ่งนี่เป็นทฤษฎีเดียวเลยครับที่แฟนๆต่างสมคบคิดกันถึงการเลื่อนหนังครั้งนี้ซึ่งผมเองก็คิดแบบนั้นเช่นกันครับเพราะถ้านับจากวันนี้ไปจนถึงหนึ่งเมษายนมีเวลาอย่างน้อยสามเดือนเลยครับที่จะปรับแต่งหรือทำอะไรหนังเรื่องนี้และถ้าเกิดว่าทำจริงที่เห็นจะเป็นไปได้เร็วที่สุด make sense ที่สุดก็คือการทำ end credit นี่แหละครับเหมือนที่วัยรุ่นเมกาเขาเรียกร้องกันมาว่าอยากจะเห็น Spider-Man Andrew Garfield มาอยู่ใน end credit ของหนัง Morbius ซึ่งคำถามก็คือมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเรามาดูความมโนของผมกันครับหากเพื่อนๆได้ชมคลิปเจาะ end credit อันแรกของ No Way Home ที่ผมได้ทำเอาไว้ก็พอจะทราบกันครับว่าในตอนจบของ No Way Home ตอนที่ตัวร้ายและปีเตอร์สองกับปีเตอร์สามต้องกลับบ้านคลิปนั้นผมได้พูดเอาไว้ว่าการกลับบ้านครั้งนี้อาจจะยังไม่ใช่ Absolute Point ที่ถูกต้องหมายความว่าพวกเขาอาจจะยังไม่ได้กลับบ้านของตัวเองจริงๆและอาจจะไปโผล่ที่ไหนสักที่ก็เป็นไปได้ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงมายังพี่สไปเดอร์แมนแมวส้มของเรานี่แหละครับที่ตอนนี้ทุกคนต่างเรียกร้องภาคสามของพี่แกซะเหลือเกินซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยแน่นอนครับพอมันเป็นแบบนั้น Amazing Spider-Man อาจจะมาโผล่ในจักรวาลของ Morbius ก็เป็นได้ครับเพราะในหนังเรื่อง Morbius เองก็มีจุดสังเกตหลายสิ่งหลายอย่างมากๆว่าหนังเรื่องนี้ก็มีความเป็น multiverse พอสมควรจุดสังเกตแรกเลยครับก็คือในตัวอย่างนี้เราจะได้เห็น Spider-Man อยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วยที่ถูกตีตราเอาไว้ว่าเป็นฆาตกรจากชุดดูเหมือนว่าจะเป็น Spider-Man ฉบับโทบี้ครับจุดที่สองก็คือการปรากฏตัวของแอนเดรียนทูมหรือวัลเจอร์ที่อยู่ในจักรวาลของ MCU ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้แน่ชัดมากนักว่าเขามาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงจุดที่สามครับก็คือบริษัทออสคอร์ปที่อยู่ในตัวอย่างนี้นั่นเองแม้ว่าตัวตึกหรืออาคารจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวกับฉบับของ The Amazing Spider-Man แต่ทว่าตัวฟอนต์โลโก้กลับเป็นอันเดียวกันเป๊ะเลยครับซึ่งนี่อาจจะเป็นการเชื่อมโยงกันก็ได้และจุดสุดท้ายครับก็คือหน้าหนังสือพิมพ์ของ Daily Bugle อันนี้เป็นฉบับเดิมของโทบี้ครับส่วนฉบับของแอนดรูจะเป็นอันนี้ทว่าความเชื่อมโยงมันอยู่ตรงนี้ครับคือบนหัวมุมของหน้าหนังสือพิมพ์นั่นเองที่เขียนบอกเอาไว้ว่าไรโนได้หนีออกจากสวนสัตว์จากจุดนี้มันอาจจะเชื่อมโยงไปในตอนจบของ Amazing Spider-Man สอง ที่ Spider-Man กำลังจะเปิดฉากสู้กับเจ้าแรดเหล็กตัวนั้นและยังไม่รวม Easter egg ของ Black Cat อีกนะครับที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้วางเอาไว้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันชี้ให้เราได้เห็นว่ามีความเป็นไปได้พอสมควรเลยครับ ที่จะนำพี่สไปเดอร์แมนแมวส้มของเรามาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ และอย่างที่ว่าไปอยู่ใน End Credit จะ work ที่สุด เพื่อจะเป็นการ recheck อีกรอบ ถึงการเรียกร้องของแฟนๆ ถ้าเกิดว่าเห็น The Amazing Spider-Man ในหนังเรื่องนี้ พวกเขายังจะว้าวอยู่ไหม และยังอยากจะเห็นภาค สาม ของ Spider-Man เวอร์ชันนี้อยู่ไหม เพราะถ้าเกิดว่าภาพยนตร์เรื่อง Morbius ขาดความแข็งแรงในตัวเองเหมือนเวนอมภาคที่ สอง ภาพจำยังชัดเจนอาจจะกลับมาอีกครั้ง ว่าที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้คือ End Credit นั่นเอง แล้วก็กำหนดฉายใหม่เป็นวันที่ หนึ่ง เมษายน วัน April Fool Day ครับ เราอาจจะได้เห็นหนังเรื่องนี้แกล้งเราด้วยก็เป็นได้ครับ อาจจะได้เห็นตัวแปรพี่แมวส้ม ในเวอร์ชันอีแมวส้มก็เป็นได้ เหมือนที่ No Way Home ทำกับเราไว้ใน End Credit นั่นเอง และสุดท้ายท้ายสุดครับ Andrew Garfield ในรายการพอดแคสต์ Happy Sad Confused ล่าสุดก็ถูกถามอีกแล้วครับว่ามีใครติดต่อให้กลับมารับบท Spider-Man อีกครั้งหรือยัง เหมือนเฮียแกยังคงเล่นมุกซ้ำเหมือนเดิมนะครับ ว่ายังไม่มีใครโทรมานะครับ คล้ายกันเลยครับจากที่ก่อนหน้านี้ที่มีภาพหลุดว่อนออกมา เฮียแกก็พูดเป็นเสียงเดียวเสมอว่า this is Photoshop นี่ Photoshop สมใจไหมล่ะ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ว่ามีความเป็นไปได้ไหม ในสิ่งที่ผมได้นำเสนอไป และหากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ